เลิกขอใจ
พี่พงษ์
ครับผม
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนที่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
โอ้โห
แกไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก
เซอร์อัน อัน
จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ที่เป็นโคราช
คืนกลับมา
ขอไม่ต้องไอ้นี่ไม่ขอโทษเจ็บตรง
ไม่ขอโทษไม่ขอโทษเจ็บ
ไม่ขอโทษเจ็บ
ไม่ขอโทษเจ็บ
Q. Q.
Q and U stick like glue.
Qua. Qua.
Queen.
Qua. Qua. Quilt. Qua. Qua. Question. Qua.
ไอ้วิทูล
อะไร
แกว่าวิทูลก็แกวิทูลไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โอ้นี่แกโกงมิตซูบิชิไททันไง ทุกคน all you have to do is have to do นี้นะครับ มาดูโบโนมาโอเค
โกงตรงไหน
ก็ยังมาใช้รีพูดไง
เชื่อผมไว้เนี่ยฉันไม่ได้โกงแกหน่อย
ก็แก APT ไง
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับ
ปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิดแล้วเวลาโดนจับได้มาร้องขอแบบนี้
ฉันจะจ้าตัวตาใครมาคือสารแกไปพัทยาเนี่ยเออพี่ครับพี่ครับ
อย่าแจ้งความเลยนะครับผมสัญญาว่าผมไม่ทำแล้วนะพี่ปล่อยผมแล้วนะสงสารลูกน้องลูกกานะ
นี่
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้าง
เหรอฮะเขาไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องเรานะครับเพราะฉะนั้นแกก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกอย่างนี้เราโน่นไปคุยเพลงประกอบที่ GMM ยามี่ไปเริ่มสองเริ่มสี่อะไร
ปล่อยไม่ต้อง
ไม่ต้องมาลาบานอะไรทั้งนั้นเบื่อลาบานูนเกสโนวา